สิ่งสำคัญเมื่อเราเป็นพลังบวก สิ่งสำคัญคือเราจะต้องเชื่อมั่นว่าตัวเราเป็นที่หนึ่งของตัวเราเอง และเราคือสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองค่ะ เพราะถ้าเรามีพลังบวก มีความรัก มีความเชื่อ มีความศรัทธาในตัวเอง ไม่ว่าเราจะคิด พูด กระทำสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเกิดความสำเร็จ ไม่ว่าตัวเราจะเป็นใคร เราจะทำอาชีพอะไร และเราอยู่ที่ไหน ให้เราคิดบวกเอาไว้เสมอค่ะ และเชื่อมั่นว่าเราเป็นที่หนึ่งของตัวเราเองได้ และเราสามารถสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นที่สามารถจับต้องเป็นทรัพย์สินเงินทองได้ บางคนอาจจะเกิดความสำเร็จอาจจะช้าแต่ว่ามั่นคงก็ไม่เป็นไรค่ะ และส่งต่อมูลค่านี้ในตัวตนของเราออกไปให้กับผู้คนได้พรั่งพราว แสงแห่งเพชรแท้ในตัวเรา จงภูมิใจในตัวเองค่ะ การเป็นตัวเรามันช่างดีต่อใจเหลือเกิน ราวกับเป็นสิ่งที่มีค่าที่ตีค่าเป็นเงินได้มากมายมหาศาล เป็นมูลค่าที่ประมาณไม่ได้ จงยิ้มให้กับตัวเองค่ะ ทุกท่านรู้หรือไม่ พลังงานบวกในตัวเรา ทั้งความรักไร้เงื่อนไข การให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด พลังงานเหล่านี้สามารถส่งออกไปได้ไกลแบบข้ามน้ำข้ามทะเลเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเรารักตัวเองได้ เราเชื่อมั่น เราศรัทธาในตัวเองเป็น พลังงานที่เราส่งออกไปมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนของโลกใบนี้และพลังงานเหล่านี้จะทำให้ผู้คนมี passion ต่อเรามากมาย เพราะมันเป็นพลังงานที่ไร้ขอบเขตค่ะ การที่เป็นตัวตนของเรา การที่เราขับเคลื่อนความสุข ความสงบ ความรัก ตัวตนที่มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ใดที่จะมาทำร้ายตัวตนของเราได้ หากเรารู้เราตั้งมั่น เราหนักแน่นดั่งหินผา เราแข็งแกร่งดุจเพชร เราสามารถอยู่เหนือทุกข์เหนือสุขได้ค่ะจะไม่มีพลังงานแห่งความร้ายกาจ พลังงานแห่งความโกรธ หรือว่าพลังงานใดๆ ไม่สามารถที่จะมาทำลายล้างเราได้อีกเลยค่ะ เราอาจจะรู้ว่าเรากำลังโกรธ เราอาจจะรู้ว่าเรากำลังโมโห เมื่อเรารับรู้เราสามารถละวางได้ยังไงยังไงเราก็ชนะ ชนะใจตัวเองนะคะ ไม่ได้ชนะใครที่ไหน เราชนะภายในตัวตนของเรา มันคือความแข็งแกร่งดุจเพชรแท้ในตัวเราค่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าเราได้บรรลุในการเป็นเพชรแท้ ความมีชื่อเสียงความเปล่งประกายในตัวเราก็จะถูกมองเห็นตัวตนของเรา แล้วเรารักเราเชื่อมั่นเราศรัทธาในตัวเองได้ แน่นอนค่ะ เราจะต้องผ่านการเรียนรู้ในการพบการจากการพราก และเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป พลังงานภายในของเราก็จะตื่น และเรารู้ว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ไม่มีอะไรแน่นอน มีแต่ความดี ความสงบ ความสุข ความรัก ความเมตตาปราณีเท่านั้นที่ยั่งยืน เราจะรู้ว่าเมื่อพลังงานเก่าของเราไม่ดี เราก็สามารถล้างพลังงานเก่านั้นได้ แล้วสร้างพลังงานใหม่ขึ้นมาทดแทนได้ เราสามารถจบจากสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีมาสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมได้ ตัวตนของเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากร่างเดิมมาสู่ร่างใหม่ได้ เริ่มจากการดูแลสุขภาพร่างกายของเราทั้งด้านจิตใจและก็ด้านร่างกาย ดูแลจิตใจของเราให้แข็งแกร่ง เราก็สามารถพลิกชะตาชีวิตของเราได้เสมอ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันในการส่งพลังบวกออกไปสู่โลกใบนี้กันเถอะ ทำไปจนกว่าชีพของเราจะสลาย ช่วยกันสร้างโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ